บ้านคือจุดเริ่มต้นของทุกความทรงจำและคือที่ที่เรากลับมา เมื่อโลกภายนอกหมุนเร็วเกินไป Property Hub Plus บ้าน มากกว่าที่อยู่อาศัย คือที่พักของหัวใจ จากเรือนไทย สู่บ้านอัจฉริยะ บ้านคือหัวใจของชีวิตคนไทย บ้านคือคำที่เรียบง่าย แต่ซ่อนความหมายลึกซึ้งสำหรับคนไทยในอดีต บ้าน ไม่ได้หมายถึงแค่ที่อยู่อาศัย แต่มันคือที่หลบแดด หลบฝน และที่พักใจ คือศูนย์กลางของชีวิต ครอบครัว และความรัก ในอดีต ทุกเช้าจะมีเสียงไก่ขันปลุกคนในเรือน กลิ่นข้าวสุกจากครัวไฟ ลอยมาตามลม ผู้เฒ่าผู้แก่สอนหลาน นั่งพับเพียบบนชานไม้ บ้านคือที่ที่ชีวิตเริ่มต้นและวนกลับมาทุกค่ำคืน บ้านในอดีต ความผูกพันกับธรรมชาติและผู้คน เรือนไทยแต่ละหลังถูกสร้างขึ้นจากภูมิปัญญา เข้าใจลม แดด น้ำ และวิถีของแผ่นดิน ชานบ้านกว้างไว้รับลมเย็น ใต้ถุนโปร่งไว้หลบแดด ฝน และเลี้ยงสัตว์ คนไทยผูกพันกับสวนและนา บ้านจึงไม่เคยอยู่ลำพัง รอบบ้านมีต้นไม้ มีเสียงหัวเราะของเด็กๆ มีเพื่อนบ้านที่เดินเข้ามาได้ โดยไม่ต้องนัดหมาย ชีวิตในบ้านแบบนั้นเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความหมาย อยู่ร่วมกันคือหัวใจของคำว่าบ้านในวันวาน บ้านในชนบท ความอบอุ่นของสายใยครอบครัว ในหมู่บ้านหนึ่งหลังต่อหลัง เราไม่เคยต้องใช้รั้วกั้นความสัมพันธ์ ทุกบ้านเหมือนเป็นญาติพี่น้องกันหมด เวลามีงานแต่ง หรืองานบุญ ทุกคนจะมาช่วยกัน อย่างพร้อมเพรียง พ่อกับแม่ทำสวน ลูกๆ ช่วยหิ้วน้ำรดต้นไม้ ตกเย็นนั่งรวมกันใต้ถุนบ้าน ฟังเสียงวิทยุเก่าๆ นั่นแหละ ความสุขเล็กๆ ที่เรียกว่าบ้านไทยแท้ บ้านในเมือง ความสะดวกแลกมาด้วยความเหงา เมื่อเศรษฐกิจเติบโต เมืองขยาย คนหนุ่มสาวจากชนบท เริ่มย้ายเข้าสู่เมืองใหญ่ จากเรือนไม้กลางสวน กลายเป็นบ้านจัดสรรและทาวน์เฮาส์เรียงราย จากเสียงไก่ขัน กลายเป็นเสียงรถบนถนน ในยุคแห่งความสะดวกสบาย คนไทยเริ่มรู้จักคำว่า ความเป็นส่วนตัว แต่สิ่งที่ค่อยๆหายไป คือความผูกพัน บ้านในเมืองอบอุ่นด้วยแสงไฟ แต่เย็นเยียบด้วยความเหงา พ่อแม่อยู่บ้าน ลูกหลานอยู่คอนโด ความใกล้ชิดเริ่มกลายเป็นระยะทาง โลกเปลี่ยน เทคโนโลยีเปลี่ยน คนก็เปลี่ยน ใครจะคิดว่าวันหนึ่ง โลกทั้งใบจะเชื่อมถึงกันได้เพียงปลายนิ้ว เทคโนโลยีเข้ามาเปลี่ยนทุกอย่าง ทั้งการทำงาน การสื่อสาร และการอยู่อาศัย สิ่งที่คนไทยเคยเชื่อว่าจะไม่เปลี่ยนไปตลอดกาล กลับเปลี่ยนแปลงในชั่วเวลาไม่กี่สิบปี บ้านที่เคยมีเสียงหัวเราะของหลายรุ่นในครอบครัว กลับเหลือเพียงเสียงทีวี และผู้สูงวัยที่เฝ้ารอใครบางคนกลับมา เมื่อภาระหน้าที่ทำให้คนห่างกันในยุคที่ทุกคนต้องดิ้นรน หน้าที่การงานและความรับผิดชอบทำให้ครอบครัวกระจัดกระจาย ลูกไปทำงานในเมือง พ่อแม่อยู่บ้านเดิมในต่างจังหวัด บ้านที่เคยอบอุ่น กลายเป็นบ้านที่เงียบเหงา ใต้ถุนที่เคยมีเสียงหัวเราะ เหลือเพียงเสียงลมพัด นี่คือความจริงของบ้านไทยยุคเปลี่ยนผ่าน จุดเปลี่ยนใหม่เมื่อเศรษฐกิจถดถอย และผู้คนเริ่มมองย้อนกลับ แต่เมื่อเศรษฐกิจเริ่มชะลอตัวในช่วงหลังๆ ผู้คนเริ่มหันกลับมามองสิ่งที่เรียกว่า ความเรียบง่ายอีกครั้ง จากคอนโดสูงกลางเมือง สู่บ้านเล็กๆ ในชานเมืองหรือบ้านสวน คนรุ่นใหม่เริ่มค้นพบว่าความสุข ไม่จำเป็นต้องอยู่ในตึกสูง แต่คือการได้กลับมาอยู่ใกล้ครอบครัว และมีบ้านที่ตอบโจทย์ทั้งชีวิตและหัวใจ บ้านยุคใหม่ บ้านเล็กแต่ฉลาด ปี 2025 บ้านของคนไทยเริ่มเปลี่ยนรูปร่าง จากบ้านใหญ่กลายเป็นบ้านขนาดพอดี จากบ้านธรรมดา กลายเป็นบ้านอัจฉริยะ เทคโนโลยี AI เข้ามามีบทบาทในทุกมุมของบ้าน เปิดไฟด้วยเสียง ควบคุมอุณหภูมิ ผ่านมือถือ ดูแลความปลอดภัยแบบเรียลไทม์ บ้านยุคใหม่ไม่จำเป็นต้องใหญ่โต แต่ต้องฉลาด ใช้งานง่าย และเติมเต็มความสุขให้กับผู้อยู่อาศัย บ้านเปลี่ยนไป แต่ความหมายยังเหมือนเดิม ตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมา บ้านของคนไทย เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย แต่ไม่ว่าจะเป็นเรือนไม้หรือบ้านสมาร์ทโฮมในวันนี้ หัวใจของคำว่า บ้าน ก็ยังคงเหมือนเดิม บ้าน คือที่ที่เราเริ่มต้น บ้านคือที่ที่เรากลับมา และบ้าน จะเป็นที่ที่อบอุ่นที่สุด แม้โลกภายนอกจะเปลี่ยนไปเพียงใดก็ตาม ไม่ว่าบ้านของคุณจะอยู่ในเมือง ในสวน หรือในโลกดิจิทัล ความหมายของคำว่าบ้านยังคงเหมือนเดิมเสมอ เพราะบ้านไม่ได้วัดกันที่ขนาดหรือราคา แต่วัดกันที่ความรักและความผูกพันที่เรามีให้กันในทุกมุมของบ้าน Property Hub Plus เพราะทุกบ้านมีเรื่องราว และทุกเรื่องราวมีความอบอุ่นอยู่เสมอ